หนึ่ง สอง สาม หวัดดีนะทุกคนนะ วันนี้เรา มาครับวัยรุ่น เล่นโรบอกกัน เดี๋ยวหาแมปเล่นดีกว่า ไหนดูดิมันมีแมปอะไรน่าเล่นบ้าง การทดสอบสายตา มันจะทดสอบสายตายังไงวะ Eye test ว้าว มีการ คุณอาจต้องการแว่นตาบางอย่าง พิสูจน์ให้เห็นว่าหมอผิด คือกูแท้ ค้างคาวตาบอด เอ้า กูได้ฉายาค้างคาวตาบอดเหรอ แล้วทำไมตัวกูไม่โหลดนะ ใส่คำตอบที่นี่ ตัวอักษรด้านบนเส้นสีแดงสะกดอะไร กูจะไปรู้ไหมเนี่ย แม่งไม่มีเหี้ย เฮ้ย นี่ไง เริ่มโหลดแล้ว โอ๊ย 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 ไม่สักที คำตอบผิด เออ กูรู้ ไม่ เนี่ย เอาแล้วกูจะตอบยังไง ตำนานให้อะไร ชื่อเกมก็ตั้งยาก ใครสิไปเล่นวะ เฮ้ย IQ test Brainrot IQ test ว่ะ Will you log in? You will fail จัดไป เหี้ยอะไรเนี่ย อสังหาริมทรัพย์ในอียิปต์ ออบบี้ เล่นอันนี้ก่อนดีกว่า เข้าเกมแล้ว แล้วเป็นไรต้องกระพริบตา กระพริบเพื่ออะไร โอ้ you finally อะไรคุยอะไรไม่รู้ ข้ามได้ไหม อ๋อ ผมลืมเปิดเสียงเกมอ่ะทุกคน เราต้องเปิดเสียงเกมด้วยนะ เอาแล้วเป็นไรไม่มีตัวกันอ่ะ พ่อแม่กู เอา อ๋อ หัวลงโถส้วม คืออะไรเนี่ย กูออกไปได้ไหม โห อะไรวะเนี่ย แมปโคตร อะไร อันนี้คือให้กูเลือกเหรอ เวกวอน นินจากูเลือกอันนี้ได้ปะ ใครวะ กูเลือกนินจาแล้วกัน โอเค To help you log in, I have ให้ฉันอธิบาย 37 โอ๊ยกูไม่อยากฟังมึงอธิบายอะไรหรอกอุ้ยเชี่ยน่ากลัวว่ะ教えて教えてよその国をอ๋อโอ้ย Skibidi dop dop เจ็ดเจ็ดอะไรเนี่ยอีเกมพาร์ทเต็มหน้าจอเลย โอ้มีท็อตด้วยทุกคน เอ้า ต้องเล่นมุมมองนี้เหรอ คลิกเอา ลองดีตัวดูดิ Loading room เออ room 2 เออโอเค คลิก button โอเค แล้วก็ โอ้ IQ เราเพิ่มละ2 IQ นะ โอ้มีขี้ออกมาด้วยโคตรทุเรศเลย Enter the code here เอ้าแล้วกูจะไปรู้โค้ดไหมอ่ะ เอ้า ไปได้เฉย เย้ได้แล้วครับ3 IQ เหี้ยขี้แม่งโคตรทุเรศเลย Don't touch the still water โอเค ได้4 IQ ละ มันเล่นกันไปถึงตรงไหนวะเนี่ย Easy
Yes, yes, yes.
Brainrot จัดอะอะไรเนี่ย Put the mango down mango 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 โอ้ย ลงไป เอาน้อง เป็นไรเนี่ย เออ ลง เหมือนมันปัญญาอ่อนจังอ่ะ โอ้ย กูเบื่อขี้ว่ะ Shovel this อะไรวะ Shovel เหรอ อ๋อ หาทางออกเหรอ โอ้เจอเพื่อนด้วย Push อ๋อ ต้องเติม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะหาทาง โอเค ตรงนี้ทางตันนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัน ทางนี้ตัน ทางนี้ตัน ทางนี้ล่ะ เอี้ย ตายเลยว่ะ น้ำโคตรกัมมันตรังสี คุณต้องการอะไร IQ กูเยอะน้อง ไม่ต้องมาให้ IQ กูหรอก เนี่ย Find the code โอ้ย โอ้ย อ๋อ สกีปาบี้บัต you are my เอ้า ทำไมไม่ถูกอ่ะ อ้าว นี่ไง easy แล้วตัวอะไรนะ เอ้ย แล้วขากูเป็นไรวะ เกมอะไรเนี่ย You cannot jump เหรอ โคตรง่าย มียากกว่านี้ไหม ได้แล้ว 9 IQ ทุกคน คลิก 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 ละ คลิก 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 อ๋อ หา password อีกแล้วเหรอ Find the code คลิก bedrock The code is โอ้ย มึงอย่ามา นี่ดิ The code is อะไรเนี่ย ไอเตี้ย แล้วก็มูชิเตโอชิเตโอ บักแห้ง โอ้ย ไปกับกูเลยเพื่อน แล้วทำไมมึงได้ฉายาคิซึเนะวะ อ๋อ มันชื่อคิซึเนะนี่หว่า ตั้งชื่อคิซึเนะ The code is hidden in the room โคตรง่าย มานี่ปาปี้บัตอ๋อ โอ้ย ขี่เพื่อนก็เลย โอ้ย มังกู มังกู เอ้ย แล้วตัวกูเป็นไรเนี่ย มังกู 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 มังกูก็จะเข้าไปยังไง The code is not hidden in the room. This is a ก็คือเราต้องเอามังโก้ออกมาเหรอ แล้วเราจะเอามังโก้ มังโก้ มังโก้ออกมาได้ไงวะ มังโก้ มังโก้ มังโก้
Yes, yes, yes. Oh my God.
Easy. Easy bro. เย้ เอ้า
Yes, yes, yes.
กูไปกดตัว R เมื่อกี้อะไอ้เหี้ยแล้วโอ้ยกูสิกด R เพื่ออะไรวะ R คือ reset นะทุกคนเข้าใจแล้วอย่าไปกดอีกนะ โอเคไปอีกสักด่านหนึ่งมาอีกสักด่านหนึ่งอาจจะมี EP 2นะเกมมัน brainrot ดีอะ Easy Easy bird เออ Easy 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 so easy easy bird ง่ายไฟใครมันอยู่ไหนอะใคร is here somewhere
Yes, yes, yes.
เอาอีกสักด่านหนึ่งแม่งโอ้ย brainrot ชิบหายเลยมันทำให้กูอยู่เกมได้นานขนาดนี้ได้ไงวะ Click the diamond in the ceiling ใคร is hiding เหรอใครอยู่ไหนใครอยู่ใน diamond โอ้ยโอ้ยเอออุ้ยเอา gravel ตกใส่หัวกูตายเลยทุกคนเอ้าอุ้ยมันก็จะโหดเกินว่ะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวกูเดินโอเคดันได้นะทุกคนดันได้
Yes, yes, yes.
เฮ้ยนี่ไงใคร
My God.
เอ้าก็หอมปากหอมคอแล้วกันเนาะสำหรับแบบนี้เดี๋ยวเราไปเล่นแบบต่อไปเลยไหม Still Water Still Water ฮะ Still Water Still Water อู้อ๋อคือเลือกขวาหรือซ้ายเหรอแล้วกูเลือกขวาเมื่อกี้ซ้ายแม่ง Squid Game จัดว่ะอืมซ้ายขวาโคตรโปรอ่ะเฮ้ยด่านนี้ด่านสุดท้ายได้ปะทำไมมันดูดีจัง7 7 มันซ่อนอะไรของมันวะ มันอยู่ตรงป้าย โอ้ย โอ้ย โอ้ยตำบึกตำบึกทัง
Yes, yes, yes. Oh my God.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้าหอมปากหอมคอนะ น่าจะต้อง พอกันเท่านี้ก่อนสำหรับเกม Roblox ในวันนี้เนาะแม่ง สนุกดีนะ ก็ อุ้ย มังกู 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 ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมผมด้วยนะ ถ้าเกิดใครชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะ ใครดูจนถึง ตรงนี้แล้วเนี่ย คอมเมนต์ว่า ซอสหอยนางรมตรา แม่ครัวกันด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณมาก ใครที่ชอบคอนเทนต์ผมเนาะ